ฮัลโหล ฮัลเลโยเย ขอต้อนรับสู่ MagicKnit By ของขวัญกับเทศกาลฮาโลวีน <laughs> กลับมาในเวอร์ชั่นปกติกันดีกว่านะคะ กับช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะมาวอยเรื่องของงานถักงานฝีมือ แน่นอนค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับผีๆนั่นเองนะคะแตนแตนแตน <laughs> ผีน้อยต่องแต่งนะคะ หรือน้าผีของเรานั่นเองนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะ รู้จักไหม อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้ายุคเก่าๆหน่อยอาจจะน่าจะเคยรู้จักนะคะ กับละครจักรจักรวงวงน้าผีของเรานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เห็นหน้าตากันอย่างนี้แล้วนะจ๊ะ ก็ใครอยากจะถักนะคะ ก็อย่าลืมก่อนที่จะเข้าไปนะคะ ถ้าใครยังไม่กด subscribe ไลค์แชร์ก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ตรงนี้ตรงนี้นะคะ ด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะคะ รักกันจริงรักกันจัง รักกันให้ยาวนานก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดตลอด พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ พร้อมกันแล้วเราไปทำหน้าผี หรือผีน้อยต่องแต่งกันดีกว่าจ้า โอเคค่ะ ก็ก่อนที่เราจะไปลงมือถักผีน้อยต่องแต่งของเรากันนะคะ ก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้กันก่อน นะคะ ก็จะเป็นไหมของยี่ห้อนี้เลยนะคะ number ตามที่เห็นกันเลยนะคะ ขนาดสี่พลายนะจ๊ะ หรือใครจะใช้สีขาวล้วนก็ได้นะ แล้วก็จะมีใยโพลีนะคะ เข็มโครเชต์นะคะ งวดนี้ก็ขอเป็นเบอร์สี่ทับศูนย์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นไหมที่ใช้สำหรับการปักตาจมูกนะ โอเค พร้อมก็ ไปลงมือถักกันเลย
พออุปกรณ์พร้อมเราก็เริ่มลงมือถักส่วนหัวของผีน้อยต่องแต่งกันเลยนะคะ ก็ใช้หัวเข็มเบอร์สี่นะคะ พันไหมเสร็จเรียบร้อยแล้ว หกกับหัวกลับด้านนะคะ หรือคล้องห่วงเป็นวงกลมนั่นเองนะคะ หรือบางคนจะเรียกว่า magic ring ก็ได้นะ ก็ว่ากันไปแล้วแต่ใครจะว่าแบบไหน โอเค จิ้มลงไปเสร็จแล้วนะคะ ให้ได้สองห่วงแบบนี้เราจะถักตัว X นั่นเองหรือคอทอนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ครบแล้ว หลุดตืดเลยจ้า นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าแพทนี้จริงๆแล้วเนี่ย เขามีส่วนประกอบอื่นๆเยอะมาก ซึ่งขวัญก็ไม่อยากให้วิดีโอยาวมากนะคะ ก็เลยขอตัดบางช่วงบางตอนแล้วก็ปรับแพทกันนิดหน่อย เพราะว่าเขาเป็นแพทนอกนะจ๊ะ อ่า โอเค ก็รูดผ่านไปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาเข้ามาเป๊ะๆ เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์กันได้นะจ๊ะ ก็ว่ากันไป จากนั้นแล้วขึ้นโซ่เสร็จเรียบร้อยเป็นหลักเริ่มต้นในแถวที่หนึ่ง แล้วเราก็ ถัก V ค่ะ หรือส่วนขยายนั่นเองนะคะ การถักแบบนี้จะเป็นการถักแบบเท่านะคะ หรือขวัญจะชอบเรียกว่าการถักด้วยสกูลแม่หกนั่นเองนะคะ ก็คือการถักซ้ำลงในหลักเดียวกันสองครั้งนะคะ ตัว V ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ โอเค เราได้สองแล้ว เดี๋ยวขวัญขอไปถักต่ออีกสี่ชิ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามานับหลักกันอีกทีนึงค่ะ โอเค พอเราถักครบแล้วใช่ไหมคะ เราจะจบสี่ตอนจบนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้คือตัวตำแหน่งโซ่เนาะ เราไม่ถักจ้า เราเถิบมาหนึ่งนิดนึงนะคะ เราก็จะมาถักในตัว ตัวที่หนึ่งนะคะหรือหลักที่หนึ่งนะคะจากนั้นเราก็รูดผ่านในขณะเดียวกันขวัญก็ตวัดไปไหมไปด้วยนะคะเกี่ยวเก็บชิ้นโอเคพอเราได้สองแถวแล้วเนาะในแถวที่สามนะคะเราก็ถัก หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี V เนี่ยค่อนข้างจะใช้กันเยอะนะคะก็พยายามนั่นนี่กันนิดนึงนะคะสอง หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง วี ไปหกครั้งค่ะ โอเคพอเรานับทวนเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ จบซีเลยค่ะจากนั้นแล้วเราก็ทำการหักมุมเขานะคะเป็นโซนหัวนั่นเอง งงใช่ไหมตรงไหนเดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ถักรอบเลยนะคะหลักหนึ่งหลักต่อหนึ่งตัว x นะคะโดยถักขาเดียวโดยถักเส้นด้านนอกนั่นเองนะคะ ให้เขาหักมุมนะคะอย่าลืมนับหลักด้วยนะคะ โอเคเราก็หนึ่ง สอง สามเวลานับนะคะก็นับจากตรงกึ่งกลางหนึ่ง สอง สามหลักที่สี่หักมุมหลักแถวที่ห้านะคะแถวที่ห้าตอนนี้เราก็ถักเป็นปกติค่ะ ปกติคือการแทงเต็มสันเปียแบบนี้นะคะแทงเต็มนะคะทั้งสองเส้นเลย นะคะเกี่ยวงัดขึ้น ดูทันไหมคะปื๊ด ลูดผ่านงัดขึ้น ให้ได้สองห่วงจากนั้นแล้วพันไหมแบบนี้ให้ไหมอยู่บนไม้แล้วพันลากออก จิ้มขึ้นเต็มสันเปียนะคะเกี่ยวคว่ำลง หงายเข็มนะคะ พันให้ไหมอยู่บนเข็มแล้วลูดออก นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเขาหักเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเราได้ส่วนด้านล่างละ นะคะใครคิดว่าตรงช่วงนี้คือตำแหน่งคางเนาะช่วงคางถ้ารู้สึกว่ามันน้อยไปจะเติมขึ้นอีกแถวหนึ่งก็ได้นะคะซึ่งขวัญก็ขอเติมอีกแถวหนึ่งก็แล้วกันฮ่าฮ่าฮ่าก็คือแถวที่ เอ่อห้ากับหกนะคะก็ถักไปทั้งหมด สิบแปด เอ็กซ์ นั่นเองนับหลักกันด้วยนะคะ ระวังนะคลิปนี้หลอกนะจ๊ะผีหลอกผีหลอกอ่ะมาในแถวที่เจ็ดกันเลยนะคะแถวที่เจ็ดก็ขึ้นโซ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ สอง เอ็กซ์ นะคะ x ตัวที่หนึ่ง x ตัวที่สองในหลักถัดไปนะคะเราก็ใส่ v นั่นเองนะคะ อ่ะ ก็ทำแบบนี้หกครั้งนะคะ สอง เอ็กซ์ วี ค่ะ สองแล้วก็ จิ้มตรงนี้นะสามซ้ำอีกครั้งหนึ่งในหลักเดิมสี่ครั้งที่หกนะคะ ก็หก สี่ ยี่สิบสี่ไหมก็เดี๋ยวก็ลองนับทวนอีกทีนะคะพอเราครบยี่สิบสี่เรียบร้อยแล้วนะปึ๊ดเมื่อมาอยากหัดถักนะคะขวัญแนะนำให้พยายามนับนะคะนะเราจะได้มีสติอยู่กับตัวงานถักนะจ๊ะอ่ะมาในเออเดี๋ยวนะหนึ่งเห็นไหมพูดแล้วลืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแถวที่แปด <laughs> x ตัวที่หนึ่ง x ตัวที่สองในหลักที่สอง x ตัวที่สามในหลักที่สามและ x ตัวที่สี่นะคะในหลักที่สี่ x ตัวที่ห้าซ้ำลงที่เดิมก็คือ สาม เอ็กซ์ วี นั่นเองนะคะทำไปหกครั้งค่ะ เวลานับหลักนะคะหลายคนก็จะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ซ้ำที่เดิมก็คือหลักที่ห้าแล้วก็หก เจ็ดนะ แป๊บจิ้มผิด พยายามเกี่ยวให้เต็มเส้นนะคะ ถ้าไม่เต็มเส้นจะเกิดอาการอย่างเมื่อครู่คือไหมเขาตีเป็นขุยขึ้นมานะคะสามเห็นไหมคะหลัก ก็เมื่อกี้ห้านะคะ รวมเป็นสามเป็นแปด หลักที่ เก้าแล้วก็หลักที่สิบแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครกลัวว่านับแล้วจะผิดลงนะก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครั้งที่สองนะก็จะเป็นแบบนี้แล้วแต่เลยค่ะว่าใครถนัดที่จะนับแบบไหนนะคะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ ขออย่างเดียวขอให้ ไม่หลงนะคะว่าเออเราถักจำนวนเท่าไหร่ เอาเป็นว่า หลักห้ามขาดโอเค ก็ในแถวที่เก้านะคะ เก้าเราก็จะทำการถักเป็นปกติทีนี้เราจะถักเป็นปกตินะคะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ แล้วก็สิบสาม เก้าถึงสิบสามนะคะ เราจะถักเป็นปกติ ตัวนี้คือตัว mark ห่วงนั่นเองนะคะหรือ mark แถวเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องย้อนกลับมานับหนึ่งตรงนี้นั่นเองนะคะโอเค เราก็ถักไปเลยค่ะ สามสิบ เอ็กซ์ นะคะ ไปจนถึงแถวที่สิบสามกันเลยนะคะ จากนั้นก็จบ C เหมือนเดิมค่ะ ลอดผ่านออกให้หมด โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในแถวที่สิบสามละ ขึ้นแถวที่สิบสี่เราจะเริ่มลดกันค่ะ ก็เมื่อครู่นี้เราขึ้นด้วย สาม เอ็กซ์ เนอะจบด้วย สาม เอ็กซ์ วี นะคะ ตรงนี้ก็ต้องเป็น สาม เอ็กซ์ เอ ค่ะ x ตัวที่หนึ่ง x ตัวที่สอง x ตัวที่สามนะคะ แล้วเราก็ถัก A ค่ะ ก็เกี่ยวเส้นหน้าออกมาแบบนี้หนึ่งเกี่ยวหน้าออกมาสองนะคะ แล้วก็ลด ลดแบบนี้จะเป็นการลดที่เรียบเนียนนะคะอ่ะดูมาอีกทีนะคะ ครั้งที่หนึ่ง x ครั้งที่สอง x ครั้งที่สามนะคะ แล้วก็เป็นการลดนะคะ เกี่ยวออกมาเส้นหนึ่งเส้น นะคะ แล้วก็ออกมาอีกหนึ่งเส้น รวบครั้งที่หนึ่ง แล้วก็รวบครั้งที่สองนะคะ หรือเป็นการลดทีละสองหลักนั่นเองนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ไปละสองนะ สอง เอ เราจะทำอีกสี่ค่ะ ก็คือ สาม เอ็กซ์ หนึ่ง เอ นะคะ ไปหกครั้ง เกี่ยวมาสองหลักนะคะ แล้วปลดครั้งที่หนึ่ง ปลดครั้งที่สอง A ครั้งที่หกนะคะ จากนั้นแล้วก็มาเกี่ยวในหลักเริ่มต้นนะคะ หลักแรกนั่นเอง แล้วก็ลูดดึงนิดหนึ่งนะ ก็จะเป็นการจบสวยๆนะคะ เราค่อนข้างใช้กันเยอะพอสมควรเห็นไหมคะ เขาก็จะเริ่มเหมือนรูปทรงเลยละนะ อ่ะ ต่อมานะคะในหลักที่ เอ้ยแถวที่สิบห้านะคะ ขึ้นโซ่เหมือนเดิมเลยค่ะนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ x ตัวที่หนึ่งในหลักที่หนึ่ง x ตัวที่สองลงในหลักที่สอง แล้วก็ ใส่ a นะคะ สอง เอ็กซ์ เอ นั่นเองนะคะ ทำไปรอบเลยนะคะ พอเราจบ สอง เอ็กซ์ เอ แล้วก็อย่าลืมยัดใยด้วยนะคะ ยัดยังไงก็อย่าละอุย <laughs> ยัดแล้วอย่าให้ใยเขาทะลักขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็ให้มันเป็นดึงๆแบบเนี้ยนะคะ มีความเป็นสปริง อ่ะเดี๋ยวขอเติมอีกนิดนึงนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ ไม่ต้องใส่ไปทั้งก้อนนะคะ ค่อยๆยีแบบเนี้ย แล้วก็ค่อยๆใส่นะคะ ใยเขาก็จะไม่เป็นก้อน เป็นกอดกันเป็นนี่เนาะ อ่ะ นะคะ โอเค ก็กดๆลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะรวบเลยนะคะ ก็ สอง เอ็กซ์ เอ นะคะ นับแล้วมันก็จะได้ประมาณ สิบแปด หลักเนาะ ถ้ารวบก็คือเท่ากับ เก้า เอ นั่นเองนะคะ ก็ ปื๊ด เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ตวัดลูดผ่านนะคะ เอาให้รอบ เมื่อถึงตรงนี้แล้วมันยังมีรูอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่าได้แคร์เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเย็บรูดตรงนี้นะคะ ก็ระวังใยทะลักกันนิดนึง ก็ตัดไหมให้ยาวนิดนึงนะคะ เพื่อใช้ในการเย็บรูดแล้วก็เย็บกดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะ ก็เหมือนตอนที่เราลด A นะคะขออนุญาตแป๊บหนึ่งใยมันทะลักนิดนึง โอเค เกี่ยวเส้นหน้าออกมาเลยจ้า แล้วก็ดึงรูดผ่าน นะคะ มาในหลักถัดมา แทงเส้นหน้าเส้นเดียวนะคะ แล้วก็ดึงรูดผ่าน วนรอบเลยนะคะ สาม สี่ แล้วก็เก้าดึงเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ จากนั้นแล้วก็จิ้มเข้าไปตรงกลางนะคะ ให้มันมาทะลุข้างล่าง นะ เดี๋ยวนะ เราหาตรงจุดที่เราทำตัวนี้ไว้ก็คือการมาร์กตำแหน่งที่มันเป็นตอนเริ่มต้นนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ กด นะคะ แล้วก็สวนขึ้นจ้ะ โอเค สวนขึ้น แล้วดึงปึ๊ด แฮ่แฮ่แฮ่ได้หัวกะโหลกมากันแล้วนะคะ ก็เย็บไปเย็บมาสักสองสามรอบนะคะ แทงกลับเข้าจุดเดิม มาโผล่ตรงจุดไหน แล้วก็สวนกลับ ก็จะได้เป็นทรงหัวกะโหลกนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ งงกันไหมคะ ถ้างงสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนก็เขียนคอมเมนต์สอบถามกันใต้ล่างคลิปวิดีโอได้นะจ๊ะ โอเค เราไปต่อแขนขากันเลยค่ะ
จะว่าไปต่อแขนขาก็ยังไม่ได้เพราะตัวยังไม่มานะคะ โอเค เราก็เริ่มตัวเหมือนเดิมค่ะ เราถักก้นหอยนะคะ คล้องห่วงเป็นวงกลมเสร็จแล้วใช้หัวเข็มเบอร์สี่เหมือนเดิม เกี่ยวแล้วก็งัดขึ้นโซ่นั่นเอง จากนั้นแล้วนะคะ เราก็จิ้มลงไปในห่วง ถักตัว X ลงไปในห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า นับทวนอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค แล้วก็ดึงรูด ครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ห้านะคะ แล้วก็ เกี่ยวปึ๊ด ลอดผ่านเลยค่ะ ปึ๊ด นะคะ โอเค ได้เป็นวงกลมน้อยๆละ จากนั้นแล้วนะคะ ขึ้นโซ่ค่ะ ขึ้นโซ่หนึ่งเพื่อหลักเริ่มต้นนั่นเอง จากนั้นแล้วเราก็ใส่สุคูณแม่ห้านะคะ หรือการขยายเท่าๆกันนั่นเองนะคะ เป็นตัว V V ห้าครั้ง V ตัวที่หนึ่ง V ตัวที่สองเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ซ้ำลงในหลักเดียวกันสองครั้ง โอเค มาในแถวที่สามนะคะ ก็ใส่ หนึ่ง x แล้วก็ หนึ่ง v ค่ะ ทำไปห้าครั้งนะคะ ในแถวที่สี่นะคะ ก็ขึ้นโซ่ตรงไหน ถัก x ตรงนั้นเหมือนเดิมนะคะ x ตัวที่หนึ่งนะคะ หลักที่สองก็ x ตัวที่ สอง หลักที่สามนะคะ เราก็ใส่ตัว v หรือ สอง เอ็กซ์ วี นั่นเองนะคะ ทำไปทั้งหมดห้าชุดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ แถวที่ห้านะคะ เราก็จะถัก สาม เอ็กซ์ วี หลักที่หนึ่งก็เป็น x หลักที่สองก็ x ตัวที่สอง หลักที่สามก็ x ตัวที่สาม หลักที่สี่ก็ใส่ตัว v เลยค่ะนะคะ ก็ สาม เอ็กซ์ วี ไปห้าครั้งค่ะ สาม สี่ ห้า หก ต่อไปนะคะ แถวที่หกจนทั้งถึงแถวที่เก้านะคะ เราก็จะทำการถักเป็นปกติไม่เพิ่มไม่ลดเลยนะคะ ก็ลองนับกันดูว่าเราจะได้ ยี่สิบห้า หลักทุกแถวไหมนะคะ ถักไปเลยจ้า รัวๆนะคะ สี่แถวรวดเลยจ้า อย่าลืมนับหลักด้วยนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า โอเค เราได้เก้าแถวแล้วนะคะ มาในแถวที่สิบเราจะเริ่มทำการลด ก็ขึ้นโซ่แถวเริ่มต้นเหมือนเดิม แล้วก็ หลักที่หนึ่งถัก x ค่ะ หลักที่สองก็ยังคงถัก x เหมือนเดิม แทงเต็มสันเปียนะคะ หลักที่สามนะ แทงเต็มสันเปียแบบนี้นะคะ เราก็รูดขึ้นมาให้หมด โอเค ได้ สาม เอ็กซ์ แล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่ A ฮึบ ฮึบ สาม เอ็กซ์ เอ ตลอดแถวค่ะ โอเค เราก็ไม่ต้องการให้ลดควบทีเดียวเนาะ เราก็ ถักเป็นปกติสองแถวนะคะ เพื่อให้เขาออกมาเป็นทรงรูปไข่นั่นเองนะคะ โอเค เราถักแล้วสองแถวนะคะ ก็ได้ยี่สิบหลักไหมก็ลองนับกันดูนะ มาในแถวที่สิบสามนะคะ เราก็ถัก หนึ่ง เอ็กซ์ ค่ะ แล้วก็ x ตัวที่สอง พอมา x ตัวที่สาม หลักที่สามและหลักที่สี่เหมือนเดิมค่ะ เราก็ ถัก a นั่นเอง ก็คือ สอง เอ็กซ์ เอ นะคะ ไปห้ารอบนะคะ จะรู้ว่าเขาเป็นทรงไหมก็คือเราต้องใส่ใยนะคะ พอใส่ใยเรียบร้อยแล้วเราก็ถัก หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง เอ ค่ะ แทงเต็มสันเปียนะคะ โอเค ต่อจากนั้นแล้วนะคะ พอเรา เอ็กซ์ เอ ไปห้ารอบแล้วเนอะ เราก็มาหลักนี้ก็ทำการใส่ A เขาทุกหลักเลยนะคะ ก็ตอนถักก็ระวังใยเขาทะลักขึ้นมาด้วยนะ โอเค เราก็ได้ได้หยดน้ำแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ตัดไหม ทีนี้ตอนตัดไหมนะคะ เราก็ต้องเหลือไหมให้ยาวสักประมาณหนึ่งฟุตนะคะ หรือหนึ่งไม้บรรทัดนั่นเอง เพื่ออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ผู้ช่วยเสริมของเราก็คือเข็มไหมพรมนั่นเองนะคะ เข็มไหมพรมของเราก็ ร้อยเรียบร้อยนะคะ ปลายเขาเป็นเหลี่ยมนี้เนาะ เราก็สอยจ้า เวลาเก็บเขาจะได้เรียบเนียนนะคะ เหมือนตอนที่เราทำส่วนหัวเลย เกี่ยวขาเดียวนะคะ แล้วก็ดึงรูดผ่าน อึ๊บ เขาก็จะเป็นหยดน้ำ แล้วเราก็แทงกลับค่ะ เพราะอะไร เพราะสรีระอะไรนะสิริรูปร่างคนอะโครงกระดูกอะอะนะขวัญก็เรียกไม่อาจจะเรียกผิดเรียกถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ ของร่างกาย เดี๋ยวหยิบส่วนหัวให้ดูนะคะ ปึ๊ด วืบหัวกระโหลกหลุด <laughs> นะ ถ้าขวัญอุทานอะไรผิดไปก็ต้องขออภัย ก็จะเป็นลักษณะทรงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาต่อกันอย่างนี้มันก็จะดูติดไปเนาะ เราก็จะถัก ตัวโซ่ให้เขาสักน้อยหนึ่งนะคะ อาจจะห้าถึงหกโซ่นะคะ เพื่อเป็นข้อต่อช่วงคอกันนั่นเอง ก็ยังคงใช้หัวเข็มเบอร์เดิม ทีนี้เวลาเราทะลุขึ้นมาแล้ว มัน เออเขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่นั่นใช่ไหม เราก็ ตึ๊ด เห็นไหมคะ ขวัญจะแทง อ๋อ ขวัญใช้หัวเข็มเบอร์สี่ เออ เบอร์สามนะคะ เพื่อเราจะได้แทงทะลุแบบนี้ได้ จากนั้นแล้วปื๊ด ลอดผ่านจะลอดผ่านด้วย นะคะ จากนั้นแล้ว ปุ๊บขึ้นโซ่ค่ะ กลับมาหัวหัวเข็มเบอร์สี่เหมือนเดิม สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ ก็จะเป็นลักษณะข้อต่อเขาแบบนี้ นะ ดูแล้วเหมือนอะไรก็จะเป็นส่วนของแขนนะคะ
อันนี้
ใครห้ามดูเป็นต่างหูนะจ๊ะ อ่ะโอเค เราก็ไปเริ่มลงมือถักกันเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมจ้า คล้องไหมที่นิ้วก้อยพันที่นิ้วชี้ จากนั้นแล้วนะคะ ก็ทำห่วงเป็นวงกลมค่ะ คล้องห่วงเป็นวงกลมนั่นเองนะคะ จากนั้นใช้หัวเข็มเบอร์สี่ทับศูนย์เหมือนเดิม เกี่ยวควักขึ้นจ้า จากนั้นแล้วก็ ขึ้นโซ่หนึ่งเพื่อล็อกนะคะ ใส่เข้าไปในห่วงค่ะ เข็มเข้าไปในห่วงเลย จากนั้นจิ้มเกี่ยวขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ให้ได้สองห่วงบนไม้นะคะ เหมือนเดิม รอบผ่าน เราจะถักตัว x ทั้งหมดหกตัวนะ เหมือนส่วนหัวนั่นเองนะคะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก นับที่สันปีกอีกทีเนอะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก จากนั้นแล้วก็ดึงจ้ะ ดึงกันนิดนึง นะ ไม่ให้ห่วงเขาเลื่อนหลุดนั่นเอง จากนั้นแล้วนะคะ ก็ปึ๊บ ปึ๊บ รอหอเหมือนเดิมนะคะ เราจะจบซีกันทุกครั้งไปนะจ๊ะ อ่ะ โอเค ขึ้นโซ่เริ่มต้นแถวเสร็จแล้ว ขึ้นโซ่ตรงไหน เราก็ถัก x ตรงนั้นเหมือนเดิมค่ะนะคะ เราก็จะได้เป็นการ เออเขาเรียกอะไรนะ ซ่อนไม่ให้เห็นรอยต่อด้วยนะคะ โอเค เกี่ยวขึ้นมา เหมือนเดิมนะคะ ใส่สกุลแม่หกเลยนั่นก็คือการใส่ สอง x ในหลักเดียวกันนะคะ หรือเรียกว่าการถักตัว V นั่นเอง เอง เอง โอเค ก็ทำไปทั้งหมดหกครั้งเลยค่ะ แล้วก็สิบหนึ่ง จิ้มลงไปเหมือนเดิมนะคะ เกี่ยวขึ้นมา สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ ก็เราก็ถักเป็นปกตินะ ไม่เพิ่มไม่ลดใดๆเลยนะคะ ก็ถักไปสามแถว ก็เท่ากับว่าได้ห้า จากนั้นแล้วก็จบสีเหมือนเดิม เริ่มต้นขึ้นโซ่นะคะ อันนี้เราจะเริ่มทำการลดด้วยการถัก สอง เอ็กซ์ เอ ค่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ หลักที่สองก็จะถักอีก หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ จากนั้นแล้วเราก็จะเกี่ยวเส้นหน้า เหมือนเดิม ออกมาสองหลัก แล้วก็ลดนะคะ ทำแบบนี้สามครั้ง ไปละครั้งที่หนึ่งนะ หนึ่ง สอง แล้วเราก็ถัก A ตัวที่สอง หนึ่ง สอง แล้วเราก็ถัก A ตัวที่สาม โอเค จากสิบสองถูกลดสามนะ ก็เหลือเก้าใช่ไหมก็ลองนับดูนะ มาในแถวถัดมาจ้า เราก็ขึ้นโซ่เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นโซ่เสร็จแล้วถัก X ตรงจุดเดิม จะสังเกตว่าเมื่อกี้ขวัญจะพยายามดึงหาตัวเพื่อเป็นการให้ห่วงเขาชิดติดกันนั่นเองนะคะ มาในหลักที่เจ็ดนะคะ เออแถวที่เจ็ดนะคะ เราถัก หนึ่ง เอ็กซ์ ไปละ ต่อไปก็จะ หนึ่ง เอ นะคะ เก้าถูกลดไปอีกสามก็จะเหลือหกใช่ไหม ก็เดี๋ยวลองนับกันดู อ้อ แถวนี้พอจบแล้วอย่าลืมใส่ใยด้วยนะคะ แล้วก็ พยายามเกี่ยวให้เต็มเส้น ถ้าไม่เข้านะคะ ปลายช่องที่เราใส่ใหม่ เออใส่ใยนะ มันเล็กไปนะคะ ก็ใช้ปลายกรรไกรนะ ค่อยๆช่วยในการใส่ นะคะ ใส่เข้านิดนึงนะคะ ไม่ต้องถึงกับแน่นจนแข็งนะคะ ใส่ให้เขาเป็นทรงหยดน้ำนั่นเอง ตอนนี้เรายังเห็นว่าเขามีรูอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ สาม เอ เข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้รูเขาปิดแนบสนิทนั่นเองนะ มันจะได้ออกมาเป็นหยดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ A ตัวที่สาม จากนั้นแล้วนะคะ ยืดนิดหนึ่งให้เขามาคล้องจบ C ในจุดเริ่มต้นได้อาจจะยากนิดนึง เพราะว่าพื้นที่เขาแคบนะคะ ก็ปรับหัวเข็มเป็นเบอร์สามกัน จากนั้นแล้วก็ เกี่ยวรูดออกมาเลยค่ะ ปึ๊ด ให้ได้หยดน้ำนะคะ กลับมาเป็นหัวเข็มเบอร์สี่เหมือนเดิม จากนั้นเราก็ขึ้นโซ่ไปทั้งหมดสิบสอง หนึ่งแล้วค่ะ สอง ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง แล้วก็สิบสอง พอให้รูดผ่านจากนั้นแล้วก็เหลือปลายไหมให้ยาวเลยค่ะ ก็มาในส่วนของเท้าของผีน้อย ต๋องแต่งกันนะจ๊ะ โอเค เราก็เหมือนเดิมค่ะ เกี่ยวที่นิ้วก้อยมาที่นิ้วชี้นะคะ จากนั้นแล้วก็หกกับหัวกับด้านเหมือนเดิมค่ะ ใช้หัวเข็มเบอร์สี่ทับศูนย์นะคะ ปึ๊บ เกี่ยวลอดผ่าน โอเค ขึ้นโซ่หนึ่งเสร็จแล้วก็ถักตัว X นะคะ หรือข้อทอนั่นเองนะคะ พันละควักธรรมดา สอง จึงไปเกี่ยวขึ้นมา สาม สี่ ห้า แล้วก็หก นับตัวอีกทีที่สันเปีย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก จากนั้นแล้วนะคะ ก็ปุ๊บ ปุ๊บ นั่น <laughs> ดึงเลยค่ะ ดึงให้เขาห่วงเขาชิดติดกันนะคะ จากนั้นแล้วก็ทำล่อลิงหอหีบหรือการจบ C นั่นเอง ถ้าใครดูขวัญบ่อยๆก็จะพอรู้นะ ส่วนใหญ่ขวัญจะพยายามจบ C นะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้เวลาถักแถวเขาตรงกันนั่นเอง แล้วก็ดึงเล็กน้อยเพื่อให้ห่วงเขาชิดติดกัน จากนั้นแล้วขึ้นโซ่ กลับมาเป็นหัวเข็มเบอร์สี่เหมือนเดิม ทำไมขวัญถึงปรับไปปรับมา เพราะว่าใครที่เป็นคนที่ถักแน่นนะคะ ก็จะค่อนข้างรู้ว่าเวลาที่ถักแน่นๆแล้วเขาจะจิ้มไม่ลงนั่นเอง โอเค เราก็มาใส่ตัว V หรือสคูลแม่หกกันนั่นเองนะคะ ก็ สอง สองละ หรือตัว V นั่นเอง V ตัวที่สอง เราจะใส่ทั้งหมด หก V ค่ะ V ตัวที่สาม จบ C เสร็จแล้วนะคะ ขึ้นโซ่ ขึ้นโซ่ตรงไหนเราก็ถัก X ตรงนั้นเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นแล้วเราก็ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะ สันเปียนะคะ จิ้มลงเส้นด้าน ช่วงหลังนั่นเอง เกี่ยวเก็บชิ้นงานไปด้วยนะคะ เราจะถักเป็นปกติไม่เพิ่มไม่ลดแต่เราถักขาเดียว เพื่ออะไร เพื่อให้เขาหักมุมนั่นเองนะคะ อ่ะ เป็นเหมือนตัวรองเท้านั่นเองนะ อ่ะ ก็ทำรอบเลยค่ะ จากนั้นก็เกี่ยวจบซีด้วยการแทงเต็มสันเปียแบบนี้นะคะ แล้วก็ลอดผ่านออกหมดเลย เห็นไหมคะ เขาก็จะงุ้มลงนั่นเองนะคะ เป็นหลังเท้าแล้ว อ่ะ โอเค เราก็ถัก X เป็นปกตินะคะ แทงเต็มสันเปียเหมือนเดิมนะคะ ไปอีก สิบสอง หลักนะคะ อย่าลืมนับหลักด้วยนะจ๊ะ อ่ะ อยู่ตรงไหนแล้ว หนึ่ง สอง แล้วก็มาตรงที่หักมุมแถวที่สาม แถวที่สี่ มาในแถวที่ห้านะคะ เราก็จะถักเป็นปกติเลยค่ะ แป๊บหนึ่งขึ้นโซ่หรือยัง ของแง้มดูก่อน อ่ะ โอเค ขึ้นโซ่เรียบร้อยแล้วนะ บางทีขวัญก็มีลืมบ้างอะไรบ้าง อ่ะ โอเค แล้วก็แทงเต็มสันเปียถัก X หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง เราก็ยังคงใส่ตัว X อยู่นะคะ ได้สอง X แล้วนะ จากนั้นแล้วเกี่ยวเส้นหน้าค่ะ ใครดูแล้วงงนะคะ ด้านข้างตรงนี้เขาจะมีตัวฟันเฟืองอยู่นะจ๊ะ ก็กดฟันเฟืองกันเลยนะคะ ปรับช้าปรับเร็วกันได้ เราจะถักตัว A ไปทั้งหมดสี่ครั้งค่ะ ปึ๊บ ปลดครั้งที่หนึ่ง ปลดครั้งที่สอง A ตัวที่สองนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บมาสองหลัก เกี่ยวลอดผ่าน A ตัวที่สาม นะคะ แล้วก็อุ้ยถ้าขวัญถือออกนอกเฟรมไปก็ sorry นะคะ บางทีขวัญมองแต่ตัวชิ้นงานเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไรกัน อ่ะ โอเค เราก็เหลือสองหลักก็ถัก X เป็นปกติเลยค่ะ สิบสองถูกลดไป สี่เนาะ เราก็จะเหลือแปดนะคะ แล้วก็เกี่ยวจบชิ้นงาน โอเค จากนั้นแล้วเราก็ไปใส่ใยกันก่อนค่ะ โอเค อัดให้เขาป่องๆแล้วนะคะ จากนั้นแล้วใครจะถัก X ปกติเพิ่มอีกแถวหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ขวัญจะรวบ A เลยนะคะ ขึ้นโซ่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะรวบ A เลยนะคะ ให้เขาหักมุม slope ไปเลยนะคะ A ตัวที่หนึ่งนะคะ ถักไปทั้งหมด สี่ A ค่ะ จากนั้นก็เกี่ยวแล้วก็รูดออกให้หมดจบ A นั่นเองเขาก็จะงอนๆเล็กน้อยแบบนี้นะคะ โอเค จากนั้นแล้วก็เหมือนตัวแขนเลยค่ะ ถักโซ่ไปทั้งหมด สิบสอง โซ่นะคะ พันหัวเข็มรูดผ่าน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง เหลือปลายไหมให้ยาวไว้นิดนึงนะคะ ตัดไหมนะคะ ไม่ตัดนิ้วเรานะ อ่ะ ปื๊ด โอเค ก็ได้แล้วนะคะ นิ้วมือพร้อม ขาพร้อม หัวพร้อม ตัวพร้อม ก็ไปประกอบกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ผีน้อยตองแต่งของเรานะคะ หรือน้าผีของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หน้าตาเขาก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ ก็ถ้าสำหรับใครไม่อยากจะใส่เป็นพวงกุญแจจะถักเป็นเชือกผูกข้างบนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกหรือความถนัดกันเลยนะคะ คลิปนี้ก็ยาวไปแล้วนะคะ ก็คงจะเป็นไกด์ไอเดียให้นะ อาจจะไม่สวยเท่าที่ควรนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะ แล้วก็ได้เรื่องยังไงก็อย่าลืมมาเม้าท์วอยให้ฟังกันบ้างนะคะ ก็ขวัญมี LINE group นะคะ ก็ไปเม้าท์วอยกันใน LINE group ของขวัญได้นะคะ ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลยค่ะ MagicKnit New นะคะ ก็เป็นชื่อของใน LINE group ของขวัญนะจ๊ะ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็คงต้องไปกันแล้ว ก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็ฝากกด Subscribe like แชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดตลอด วันนี้ขวัญและน้าผีนะคะ ผีน้อยตองแต่งของเราก็ขอตัวไปกันก่อนค่ะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า